สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้ครับเราก็มีพระสมเด็จนะครับ เนื้อจัดจ้านมาอีกแล้วนะครับพี่ๆครับวันนี้ครับมีมา 10 กว่าองค์เลยนะครับ ก็ EP ที่แล้วนะครับมีมาก็โอ้โหพี่ๆ FC นี่ปิดกันไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะ วันนี้ครับมีมาแล้วนะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆนะครับที่ไม่ทัน EP ที่แล้วเนาะวันนี้ครับมีมาแล้วนะครับองค์ละ 400 บาทนะครับพี่ๆครับ เอาราคาเดิมเลยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับเนาะ องค์นี้ครับรายการที่1ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับนี่ครับ คาบฝ้าคาบแป้งขึ้นเลยนะครับองค์นี้ครับเนื้อหาค่อนข้างหนึกนุ่มดีนะพี่นะ เนื้อหาหนึกนุ่มดีเนาะพี่เนาะเนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ครับองค์คาบแป้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับนะ ส่วนขอบตัดนะครับนี่ครับ รอยปิรอยแยกก็ชัดเจนนะครับเนาะ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับวันนี้ครับได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะ ได้มาไม่ถึง20องค์นะพี่เนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูเนื้อหาเนาะพี่ๆเนาะนี่ องค์นี้รายการที่1นะครับนะจำหมายเลขให้ดีนะครับนะจำหมายเลขให้ดีครับ รายการที่1ครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะออกแก่ตั้งอิ้วเนาะจะออกแก่ตั้งอิ้วนะครับพี่ๆ เนี่ยครับดูคาบนะครับโอ้โหดูครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่ๆครับ เนื้อเก่าแบบนี้เลยนะครับนะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยครับคาบผงคาบฝ้าขึ้นเลยนะครับ แล้วก็องค์พระนะครับเนาะออกสีน้ำตาลนะครับพี่ๆองค์พระนี่จะออกสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ หลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่2นะครับนะรายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับนะเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังครับนี่ครับโอ้โหขอบปีเนาะหลังกระดานด้วยนะครับพี่ๆ หลังกระดานนะครับ นี่ครับโอ้โหดูเนื้อหานะครับพี่ๆเห็นไหม เม็ดกรวดเทานะครับหนึกนุ่มด้วยเนาะองค์นี้มีเส้นกรอบกระจกนะครับพี่ๆเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับ เนื้อหาองค์นี้จะดูหนึกนุ่มชัดเจนนะครับพี่ๆ เนื้อหาองค์นี้นะครับจะดูหนึกนุ่มชัดเจนเลยนะครับพิมพ์เจดีย์วัดระฆังเนาะ โอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รอยปิรอยแยกชัดเจนนะครับ กายภาพก็ยุบย่นชัดเจนเนาะกายภาพนี่ยุบย่นชัดเจนเลยนะครับ หลังก็จะเป็นหลังกระดานนะครับนะหลังจะเป็นหลังกระดานนะครับ เนี่ยครับรอยยุบรอยย่นแบบนี้เลยครับผิวธรรมชาติเนาะ รายการที่3ครับใครเก็บได้เก็บเลยนะพี่เนาะ ชุดนี้นะครับ องค์นี้รายการที่4นะครับนะรายการที่4นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ารู้งี้รู้งี้อีกนะพี่นะผมก็พูดเกือบทุกคลิปเลยนะครับพอดีมีพี่ๆ FC มาไม่ทันปิดไม่ทันนะครับ บอกรู้งี้ปิดก็ดีเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ยครับโอ้โหองค์นี้ครับดูเนื้อหานะครับ กายภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหมีความหนึกนุ่มชัดเจนเนาะมีความหนึกนุ่มชัดเจนนะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ องค์นี้ครับนี่ครับโอ้โหขอบตัดครูดย่นนี่มีรอยปีนะครับ หลังนะครับหลังองค์นี้จะเป็นหลังกระดานเนาะเป็นหลังกระดานนะครับ นี่มวลสารพระซุ้มกอนะครับ มวลสารวัดระฆังทั้งนั้นเลยนะพี่เนาะมวลสารวัดระฆังทั้งนั้นเลย องค์นี้ครับรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะเป็นพิมพ์ฐานแซมมานี่ขอบตัดครูดครับหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนะ พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับพี่ๆครับเนื้อหนึกนุ่มเลยเนาะ เนี่ยครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่ๆชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบตัดนะครับ คูดย่นเนาะนี่ บอกได้เลยเนาะใครเก็บได้เก็บเลยนะครับพี่ๆครับจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เลยนะครับเนาะหรือไว้คล้องขึ้นคอก็ได้เหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับพระเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับโอ้โห พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่5นะครับนะรายการที่5ครับพิมพ์ฐานแซม ต่อไปครับรายการที่6ครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ นี่ครับเนื้อนุ่มๆเลยนะครับหลังกระดานนะครับพี่ๆครับหลังกระดาน เป็นน่าจะเป็นอกกระบอกด้วยเนาะองค์นี้ครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนี่ยครับเนื้อหนึกนุ่มชัดเจนนะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับมวลสารเม็ดกรวดต่างๆเนาะ ขอบตัดก็เนี่ยครับรอยยุบรอยย่นนะครับมี ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเนาะเพราะว่าพระเนื้อหา มีความใกล้เคียงกันนะครับเนาะ ก็อาจจะอธิบายบอกพิมพ์ไปนะครับ อันนี้จะเป็นหลังกระดานเนาะ เนี่ยครับบอกเลยว่าเนื้อหาโซนนี้ครับพี่เป็นโซนที่น่าเก็บสะสมมากเลยนะครับนะ แล้วราคายังจับต้องได้นะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่6นะครับนะรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มเนาะหลังกระดานนะครับพี่ๆหลังกระดานนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อพระนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนุ่มครับรอยยุบยับย่นมีนะครับเม็ดมวลสารก็มีนะครับ นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มชัดเจนเลยนะครับ ขอบตัดก็มีรอยครูดรอยย่นดีครับ มวลสารพระซุ้มกอเม็ดกรวดต่างๆเนาะ นี่ครับเราก็ค่อยๆดูกันไปเนาะดูกันไปช้าๆนะครับพี่ๆแล้วก็ถ้าหากดูไม่ทันยังไงนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะ องค์นี้รายการที่17นะครับนะรายการที่17ครับ ขออภัยครับรายการที่7นะพี่นะแม่จะข้ามรายการแล้วนะครับรายการที่7นะครับองค์นี้นะ ต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังเนาะ นี่ครับเนื้อเก่าๆหนึกนุ่มเลยนะครับพี่ๆครับเนื้อหนึกนุ่มดีเนาะ พระสวยนะพี่นะบอกเลยว่าพระสวยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆ ชอบขอปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ รอยปีรอยแยกตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้รายการที่8นะครับนะรายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์ครับโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มครับหลังกระดานเนาะองค์นี้เป็นหลังกระดานนะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับองค์นี้ก็จะออกแก่ตังอิ้วเนาะ นี่ครับให้ภาพบรรยายเลยนะครับพี่ๆครับดูโอ้โหเก่าๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเก่าๆแบบนี้ครับโอ้โห สวยมากนะครับพี่ๆโซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่น่าเก็บมากๆเลยเนาะ นี่ครับ แล้วก็ขอบปีนะครับคูดย่นนะครับ หลังกระดานเนาะ องค์นี้ครับรายการที่9นะครับนะรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาครับเก่าๆเลย เนื้อยุบย่นดีนะพี่นะองค์นี้ครับ ชัดเจนเนาะ เนี่ยครับโหเม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่เศษธูปนะครับดำๆนะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะครับพี่ๆครับอย่ารอช้านะครับเนาะ นี่ครับ เนื้อเก่าๆ เนี่ยครับดูร่องรอยการปินะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเนาะ ผมพยายามจะไปช้าๆนะครับ พี่ๆจะได้เห็นเนื้อหาที่แบบชัดๆเลยนะครับ นี่ครับเม็ดกรวดมวลสารต่างๆนะครับ นี่รอยปีรอยแยกนะครับรายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังหลังกระดานนะครับโอ้โหขอบปีแบบนี้ด้วยนะครับ กายภาพก็ยุบย่นนะครับ กายภาพเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ นี่ครับขอบปีชัดเจนด้วยครับโอ้โห หลังก็จะเป็นหนังกระดานเนาะนี่มีตรงกดรอยตำหนิด้านบนนะครับเป็นร่องกระดานนะครับ ตรงนี้รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานครับมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับ เนื้อก็หนึกนุ่มหลังกระดานเนาะ นี่ครับเนื้อแก่ตั้งอิ้วดีครับพี่ๆครับเนื้อค่อนข้างแก่ตั้งอิ้วเลยนะครับ กายภาพก็ยุบย่นเนาะนี่เม็ดกรวดผงขี้เถ้าใบลานต่างๆนะครับเศษธูปเอ่ยเนาะ ตรงนี้มีเส้นใต้ฐานนะครับนะมีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้รายการที่12นะครับพี่ๆครับรายการที่12นะครับ ครับรายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอกกระบอกเนาะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับ เนื้อนุ่มดีครับหลังกระดานเนาะขอบมีรอยปีนะครับ ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยครับมวลสารเม็ดกรวดต่างๆนะครับพี่ๆมีครบเลยนะครับ นี่ครับเม็ดกรวดเทานะครับนี่ มีเส้นสีธนะด้วยนะครับนะองค์นี้มีเส้นสีธนะเนาะหรือเส้นรองนั่งนะครับพี่ๆเส้นรองนั่งนะครับ เส้นผ้าทิพย์เนาะ นี่ครับหลังกระดานนะครับ กายภาพยุบย่นชัดเจนเนาะ องค์นี้รายการที่ 13นะครับนะรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ เจดีนะครับโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มจริงๆนะครับนี่หลังปิแบบนี้ด้วยนะครับนะหลังปิแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับคราบไข่นะครับโอ้โหคราบฟ้าคราบแป้งขึ้นเลยเนาะ แล้วก็มีเนี่ยครับคราบน้ำตาลเนี่ยน่าจะเป็นพวกคราบที่ผสมกับตังอิ้วนะพี่นะ พวกคราบไข่นะครับที่ผสมกับตังอิ้วแล้ว ผลึกขึ้นมานะครับ คราบสวยมากนะครับพี่ๆคราบสวยเลยนะครับ หลังเป็นหลังกระดานนะครับ องค์นี้ครับรายการที่14นะครับนะรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ครับจะออกนวลๆเนาะออกหนึกนุ่มนวลนะครับหลังกระดานนะครับพี่ๆหลังกระดานนะครับ นี่ครับโอ้โหบอกเลยนะครับว่าหนึกนุ่มนวลเลยนะครับหนึกนุ่มนวลนะครับ ผงช็อกผงวิเศษนะครับ เม็ดกรวดเทาต่างๆนะครับเนาะ นี่ครับมวลสารพระซุ้มกอมีเห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้รายการที่15นะครับนะรายการที่15ครับ นี่ครับเนื้อสวยๆครับมวลสารมีครบเลยนะครับเนื้อสวยๆมวลสารมีครบนะครับ องค์นี้รายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อ ดูแล้วนะครับชุดนี้นะครับเนื้อนี่ มีความหนึกนุ่มเนาะจะออกไปทางโซนหนึกนุ่มนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห สวยงามเนาะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่องค์ที่ 16 นะครับพี่ๆ นี่ มวลสาร ขอบตัดครูดปีนะครับ องค์นี้ครับ รายการที่ 16 นะครับนะ รายการที่ 16 ครับ ต่อไปครับ รายการที่ 17 ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ มีเส้นกรอบกระจก เส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับ หลังเป็นหลังกระดานนะครับ เนื้อหาก็ออกโซนหนึกนุ่มแก่ตั้งอิ้วนะครับ นี่ครับ กายภาพครับ โอ้โห ยุบรอยย่นชัดเจนเนาะ นี่ครับ กรอบปีนะครับ หลังกระดานนะครับเนาะ หลังกระดาน องค์นี้รายการที่ 17 นะครับนะ รายการที่ 17 ครับ ต่อไปครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่ 18 นะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ครับ ปิดท้ายกันด้วยพิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อนุ่มๆ เลยนะครับ เนื้อนุ่มๆ เลยนะครับ นี่ครับ คราบฝ้าคราบแป้งมีนะครับ คราบฝ้าคราบแป้งมีเนาะ องค์นี้ครับ ชอบถูกใจทักกันมาได้เลยนะครับพี่ๆ วันนี้มีมาแค่ 18 องค์นะครับนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะ หมดแล้วหมดเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาอีกตอนไหนนะครับพี่ๆ ชุดนี้นะครับ องค์นี้รายการที่ 18 นะครับ ครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทร ID ไลน์ เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ